อายุเท่ากัน
ค่ะเนี่ยนะ
ปลูก ปลูกพร้อมกัน
โอ้โฮ ที่ดูจาก โอ้โฮ ช่างมาปลูกไว้เนาะ
อืม เมื่อก่อนเป็นที่ต่ำนะพี่ผมยังไม่ทำตอนนี้ถมดูนี่
อืม นี่ นี่ที่ผู้หมวดไปถึงไหนเนี่ย
เนี่ยตรงถึงต้นยางนาเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ย
โอ้โฮ ชายนู่นอะนะ
ครับ เออ
โอ้โฮ
แค่นู่น
นี่ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นี่ใช่
อืม โอ้ ที่นี่ตรงนี้มะพร้าวสวยจังเลยอะ
เออมะพร้าว
โอ้โฮ
มะพร้าวน้ำหอม
โอ้โฮ ที่มีลูกแล้วบอกเอ่อโพสต์ขายบ้างนะ
ครับครับ มันมันขายได้นะพี่เนี่ยมันกินคนชอบกิน
โพสต์ขายนะเนี่ย เนี่ย โอ้
นี่
ทำไมมันหอมอย่างเงี้ย
ได้กลิ่นหรือยัง
ได้กินแล้วโอ้โฮ
นี่ได้ยังได้ยัง
ต้องเอาแมสออก
โอ้โฮ
กลางคืนนะพี่จะหอมกว่านี้อีก
อื้อฮือ โอ้โฮ ทำไมมันชื่นใจ
เนี่ย
อุ้ยยิ่งกลางคืนดึกๆมันจะโรย
กลางคืนมันจะห
โอ้โฮ
เนี่ยหอมมาก
อมมาหอมแรงกว่านี้พี่
จริงๆมันดอกขาวแต่ทีนี้มันมันเหลืองแล้ว
อ๋อ
อันนี้มามันบานอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่
มันบานแล้วค่ะ
สวย ๆโอ้ หอมมากเลยอะ
นี่มันมันเหลืองแล้วอ่ะปกติมันจะ
โอ้โฮ
ลองยืนดูแล้วก็ลอง
ขาว
มันมันชื่น
หลับตาดู
เด็ดได้พี่เด็ดเด็ดดมได้
ใจอะ ค่ะๆ
อืม
จะใกล้ ๆ เนี่ยขอดมหน่อยนะ
อืม
โอ้โฮ ชื่นใจมากเลยอะหอมๆโอ้โฮ
หอมไหมคะ ยิ่งกลางคืนนะมันจะหอมแบบนี้
แล้ว แล้วต้องเจอกับอากาศที่บริสุทธิ์เนาะ
เออ
มันปนกันน่ะ หอม หอมมาก
นี่มัน มันสุดยอดเลยนะ
อืม โอ้โฮ ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้โฮ ดอกมันสีสวยนะเนี่ย
เออนี่เขาไหว้พระนะ
ค่ะ
เออ
เออแนวไหว้พระ
สวย
ช่วงสงกรานต์เขาจะไป
ต้องดอกนี้แหละ
ๆเนี่ย เออ
อีสาน
ไหว้พระ
ก็เรียกดอก
เหรอ?
ถ้าแถวอีสานอ่ะ
มันปลา
อื้อฮือ
โอ
อืม
โอ้โฮ มีอะไรที่ซ่อนเร้น
้
พิเศษอยู่บ้าน ในบ้านนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ในสวนเนี่ยคุณหมวด
เดิน
ผู้หมวด <chuckles>
โอ้โหมันมันเพลินนะเดินสดชื่นอารมณ์
มันมันมันออกเดือนอะไรนะ เดี๋ยวพี่ถ้าจำไม่ลืมพี่จะ
นี่กุมภา
อืม
กุมภากับเดือน
แวะเข้ามาดม
กับเดือนมิถุนากรกฎา
กลางคืนจะหอมมาก
ปีออกสองครั้ง
อืม
ดอกไม้อะออกสองครั้งอะ
อือ ๆ
กุมภามีนาเนี่ยกับเดือนมิถุนากรกฎาออกสองครั้งพี่แต่เดือนนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้เม็ดหรอก
มิถุนากรกฎาเหรอ? ค่ะ
แต่เดือนมิถุนากรกฎาจะได้ได้เม็ดด้วยเอาไปเพาะได้ ครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ดอกมันสวยเนาะ
ดอกมันมันหอมมาก
แล้วมันออกเต็มต้นเลยอะ
ออกเต็มต้นเลยพี่
หอม
เนี่ย มันออกเต็มต้นเลยอะ
อืม
ใช่
สวยนะเนี่ยช่อเนี้ย
ผมผมเด็ดเอาไปชงน้ำร้อนแล้วก็กิน
แก้อะไรอะคะ?
มันเป็นยาสมุนไพรอย่างดีเลยครับเลือดบำรุงเลือด
อื้อฮื อ
ธาตุผู้หญิงอะไร
โอ้ย
ธาตุผู้หญิงไม่ดีอะนะ
เงี้ย ใช่ใช่หมดเลย
อืมหอมมากเลย
เหรอ?
ดอกกันเกรา
แล้วทั้งใบทั้งรากทั้งเปลือก สมัยก่อนทำยา
แล้วแล้วเนี่ยดอกมันเนี่ยไป ไปชงหมายถึงว่าเอาน้ำร้อน
ไปชง
ร้อน ๆ น่ะนะ
ใช่ครับ
แล้วใส่ไปนะ
ร้อนๆลวกเอ่อเด็ดออกมาแล้วก็เทในแก้วแล้วก็กินได้เลยใส่น้ำผึ้งหน่อยก็ได้
เนี่ยเนี่ยพี่เอาช่อเนี่ยไปชง <chuckles> ไม่เอาๆพอพอแล้วให้ธรรมชาติเขาไว้สวยดีผู้หมวด
เอาได้ให้อีกได้ให้ไม่พอไม่พอ อืม เออไม่เป็นไรหรอกพี่มัน
พอๆ ๆ โอ้โฮ
เนี่ย
พอ ๆ
เนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยที่ติดเนี่ยเอาให้พี่เขาไป
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ไปเด็ดแล้วก็ใส่แก้วเอาน้ำร้อนๆเลยนะแล้วก็เด็ดเด็ดเฉพาะดอกไปนะเฉพาะดอกนะ
จ้ะ อา เด็ดอันนี้เด็ดเฉพาะดอกอ่า อ่า อ่าหย่อนไปในแก้วนะ
ใช่ หย่อนไปในแก้ว
จ้ะ ๆขอบคุณมาก
พี่ก็
ค่ะ
ใส่น้ำผึ้งหน่อยก็ได้
จ้ะ ๆโอ้โฮ
พี่จะได้กลิ่นหอม
โอ้โฮ
เป็นชา
เป็น ย ไม่รู้เนี่ยว่าเป็นยาด้วย
ที่หอมมาก